นั่นแหละมองไว้มองไว้มองกล้องสักหน่อยนึง นั่นแหละ เอากล้องหน้านะจะได้เห็นตัวเอง สักครู่นะคะมีการเปลี่ยนใจด้วยอ่ะกล้องหน้าจะได้มั่นใจ สู้กล้องหน่อยสิ
ได้ด้วยเหรอ นี่ก็ได้เหรอ
ได้หมดแล้วค่ะกล้องพี่ นี่ ยัง เป็นล้านค่ะ10 คนก็ดีใจอยู่แล้ว มาสวัสดีลูกค้ากับพี่หน่อยมา สวัสดีค่ะคุณพี่ผู้ชายต้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย้ เอาสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยเร็ว นี่ ร้านอะไรคะเนี่ย
พ่นไฟค่ะ
หมีพ่นไฟค่ะอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนคะ แล้วร้านสปอร์ตเวิลด์
หน้าร้านสปอร์ต
คุณลูกค้าค่ะวันนี้อยู่กับร้านหมีพ่นไฟเครื่องดื่มนี่แอบโชว์นิดนึงโอ้ยนี่ มาถึงก็พ่นไฟโชว์เลยนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้คือน้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง
ทรายแดง นี่ แบบนี้เลยเดี๋ยวพ่นไฟโชว์ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยคุยกันคุณลูกค้าจุด เขาเรียก จุดเด่นของเขาล่ะนะคะนี่มาแล้วค่ะระวังร้อนนะคะ ระวังรวกนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้แก๊สหมดหน้าแตกเลย แบบนี้เลยคุณลูกค้า15 ท่านแล้วทักกันหน่อยแล้วทักกันหน่อยแล้วนี่ แบบนี้เลยคุณลูกค้าที่สำคัญยังไม่พอนะคะคุณลูกค้าต้องรับสินค้าทางหัวหมีนะคะ นี่แบบนี้เลยขออนุญาตนะคะนี่ เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ เรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าอันนี้คือขายได้แก้วพอดีลูกค้าเขามาซื้อพอดีเนาะก็เลยแบบขออนุญาตโชว์หน่อย26 ท่านไม่ทักน้องเลยนะไม่ทักกันเลยนะทำไมล่ะอ่ะใครมาชิมบ้างแล้วใครมาชิมบ้างแล้วบอกหน่อย มีไหมใครมาชิมแล้วหมีพ่นไฟ รสชาติเป็นยังไงคะ29 ท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้านหมีพ่นไฟย้ำเลย เครื่องดื่มเขามีหลายเมนูเนาะ เดี๋ยวพี่ มาดูเมนูกันมาดูเมนูกันคุณลูกค้านี่ พี่ต้องกลับอย่างนี้ละเพราะว่าตัวหนังสือมันจะกลับ อ่ะร้านหมีพ่นไฟนะคุณลูกค้ามาดูเมนู มี8เมนูที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น signature เลย8เมนูคุณลูกค้า นี่ ใครชอบแบบไหนใครชอบแบบไหนน้องอ่านเร็วๆนะคะ อะไรนะอ๋อลูกค้าเชิญค่ะเชิญค่ะ ม
แล้วโกโก้ไข่มุกพ่นไฟ
ี
หวานปกติเนาะ
dark โกโก้
แค่เดียวเหรอคะ
คุณลูกค้าฟังหนูไปเรื่อยๆนะคะ
เป็น dark โกโก้ไข่มุกพ่นไฟหวานปกติเพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะคะ
ชานมหมีคุณลูกค้า
เป็นสองแก้วนะคะ 90
ชานมหมีนะคะ ไม่ใส่มุก25 บาทใส่มุก35พ่นไฟ40ค่ะพ่นไฟนี่คือเพิ่มอีก5 บาท นี่8เมนู signature นะคุณลูกค้าพิเศษ ขออนุญาตบอกความพิเศษของเขาก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องๆทำก่อน เดี๋ยวให้ดูวิธีการ พิเศษยังไงร้านนี้สำหรับแฟนคลับที่ชอบทานชาไข่มุกนะจ๊ะนี่มาดูเครื่องดื่ม อันนี้กำลังใส่นมข้นหวานอยู่นะคุณลูกค้า ใส่นมข้นหวานไป นี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะนี่นมสด แบบนี้เลยหนูจะได้ <laughs> นมสดนะคะ คนคนคนค่ะ มาเสร็จแล้วโชว์ยกขึ้นได้ไหมไม้ทันอีกแล้ว <laughs> อ๋อเขาใส่น้ำแข็งที่หลังอ๋อเขาใส่น้ำแข็งที่หลัง
ราดโกโก้
อ๋อมีราดโกโก้ด้วยนะอ่ะยกขึ้นบนได้ไหมพี่จะขอโชว์หน่อยนี่ราดโกโก้ top หน้าอย่างนี้นะคะ top ด้วยโกโก้แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่โอ้โห ไข่มุกลอยล่องเลยจ้ะนี่ ที่น้องกำลังใส่อยู่คือวิปครีมเนื้อมูสนะคะคุณลูกค้า วิปครีมเนื้อมูสค่ะ แล้วก็เหมือนเดิม โปะด้วยน้ำตาลแดงนะคะ brown sugar น้ำตาลทรายแดงแล้วก็พ่นไฟแบบนี้เลยพุบพับพุบพับแบบนี้เลย หอมระมุนไข่มุกนุ่มๆหนึบๆนี่ปิดฝาเรียบร้อยค่ะนี่พร้อมส่งค่ะรับสินค้าค่ะนี่ <laughs> ชอบชอบชอบ ให้ยืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่เบื่อนะอ่ะแก้วที่สองค่ะ โปะมูสเข้าไปค่ะนี่โปะมูสเข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย brown sugar นะคะแบบนี้เลย นี่ พ่นไฟจ้ะนี่ step พ่นไฟนี่สำคัญนะใครอย่าลอกเลียนแบบนะคุณลูกค้าพ่นมาพ่นนานนี่คือไหม้เลยนะคะ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเขาพ่นให้เรานะคะอย่าไปพ่นเองนะคะไหม้ขึ้นมานี่แบบจบกันเลยนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้หมีพ่นไฟหมีพ่นไฟเอาใครอยากทานแวะมาแวะมาคุณลูกค้าเข้าประตู4นะประตูพิซซ่าฮัทเข้ามาเจอร้าน มาให้ทางหน้าร้านสปอร์ตเวิลด์อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสปอร์ตเวิลด์อ่ะขออนุญาตแนะนำเมนูก่อนยังไม่ได้แนะนำเลย34ท่านไม่มีใครทักอะไรน้องเลยนะมีใครจะบอกอะไรบอกเราประสบการณ์ว่าพี่มาทานแล้วอร่อยมากมีใครแบบทานทุกวันไหม
ทานทุกวัน
มา เพื่อ มาทวีกิจเพื่อสิ่งนี้เพื่อมาทานหมีพ่นไฟมีไหม อ่ะคุณลูกค้ามาชมเมนูแรกชานมหมีเนาะชานมหมีก็เป็นชาเลย
เป็นสินค้าขายดีของทางร้าน
เป็นสินค้าขายดีที่สุดเลยนะชานมหมี
ใช่ชานมหมีไข่มุกพ่นไฟเป็นเจ้า
ชานมหมีไข่มุกพ่นไฟอ่ะใครชอบย้ำค่ะย้ำคุณลูกค้าถ้าไม่ใส่ไข่มุก25 บาท ใส่ไข่มุกเพิ่มอีก10 บาทเนาะเป็น35 บาทพ่นไฟคิดเพิ่มอีก5 บาท ประมาณนี้ประมาณนี้เมนูชานมหมีอ่ะถัดมานมหมีฮอกไกโดค่ะคุณลูกค้านมหมีฮอกไกโดพิเศษยังไงคะก็เป็นนมสดแล้วก็ ไม่มีอะไรเพิ่มก็มีโรยน้ำตาลแดงแล้วก็มีใส่ top ด้วย วิปครีมเนื้อมูส
ครีมน้ำตาลทรายแดงพ่นไฟ
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็จะมีเมนูถัดมานะคะชาเขียวมัทฉะ
เป็นมัทฉะแท้
ก็เป็นชาเขียวเป็นมัทฉะแท้มัทฉะแท้นี่ยังไงกลิ่นมาเต็มกลิ่นจะหอมมาก
กลิ่นมัทฉะเลย
กลิ่นจะหอมมากอันนี้เป็นชาเขียวแท้นะคะคุณลูกค้าอ่ะก็ประมาณว่าชาเขียวแล้วก็ผสมด้วยนมข้นหวานกับนมสดรวมกันเนาะแล้วก็ เลือกได้ว่าจะใส่มุกหรือไม่ใส่มุกแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะพ่นไฟหรือไม่พ่นไฟก็ได้ ถัดมานะคะแก้วถัดมาคุณลูกค้าเป็น dark โกโก้ dark โกโก้นี่เหมาะสำหรับคุณลูกค้าชอบทานโกโก้เลยก็คือโกโก้มาเต็มแล้วก็ที่สำคัญที่แอบเห็นว่า
เข้มมาก
โกโก้นี่เป็นแบบอะไรนะเป็นโกโก้เกรดพรีเมียมเนาะเป็นโกโก้เกรดพรีเมียมมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะเข้มข้นแล้วก็หอมเป็นพิเศษแล้วก็ไขมันต่ำนะ dark โกโก้ของที่นี่เป็นโกโก้นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ใครอยากชิมลองมาชิมคุณลูกค้า โกโก้ dark โกโก้แล้วก็ถัดมาแก้วถัดมาเป็นชาไทย ชาไทยกับชานมก็คือ มันต่างกันใช่ไหม
ชาไทยสีส้ม
อ๋
ชานมสีขาว
อชาไทยก็คือชาสีส้มชานมเย็น ใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ใช่ใช่ใช่สีส้มเนาะ
ใช่ชานม
ชาไทยก็มีคุณลูกค้าชาไทยก็มีแล้วก็มีมอคค่าลาเต้เอสเปรสโซ่ก็ได้เนาะหรือจะเป็น
เมล็ดกาแฟ
แม่หมี
แม่หมีก็จะเป็น white malt
แม่หมีก็คือเป็น white malt เนาะ white malt ก็คือช็อกโกแลตขาวเนาะ หรือจะเป็น
พ่อหมี
พ่อหมีพ่อหมีคืออะไรคะ
เป็นชานมหมีแบบพรีเมียมใส่ไข่มุกแล้วก็เจลลี่
อ๋อเป็นชานมหมีแบบพรีเมียมใส่ไข่มุกแล้วก็ใส่เจลลี่ด้วย อ่ะประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าเมนูประมาณนี้ เริ่มต้นที่25 บาทสำหรับเมนูที่ไม่ใส่มุก ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าเด็กๆชอบเนาะไข่มุกมาดูไข่มุกต่อ นี่มาดูไข่มุกจ้ะ ไข่มุกประมาณไหนคะ นี่ อุ่นให้ตลอดเวลาเลยนะไข่มุกเม็ดแบบว่า นี่ น้องบอกเลยว่าแอบชิมแล้วเมื่อกี้ร้อนปุดๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าไข่มุกนุ่ม นุ่มมากนุ่มแบบว่าใช้คำว่าละลายในปาก นุ่มจนละลายในปากคุณลูกค้าหนึบๆนิดๆนะไข่มุกร้านนี้นะคุณลูกค้ายังไงสนใจยังไงลองมาชิมมีไข่มุกแล้วเราก็จะมีเป็นเจลลี่เนาะอ่ะขอดูเจลลี่เจลลี่จะต่างกับไข่มุกยังไงเอ่ย
จะเป็นเจลลี่
เป็นบุกอ๋ออันนี้ทานแล้วมันจะอ๋อ
ออกกรึบๆน้ำตาลทรายแดงผสม
ผสมน้ำตาลทรายแดงออกหวานหวานกรึบๆนะคะ
อันนี้เป็นเจลลี่นะคะคุณลูกค้าเป็นเจลลี่เลือกได้ว่าจะเลือกเป็นมุกหรือเลือกเป็นเจลลี่ นี่ประมาณนี้อ่ะ น่าจะถึงเวลา ของพี่แล้วแหละโอเคอันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเหลือใส่อะไรนะ ใส่น้ำแข็ง แก้วนี้นะคะคุณลูกค้าเป็น dark โกโก้วันนี้น้องจะชิม dark โกโก้อ่ะจัดการเลยค่ะนี่ เป็นเนื้อวิปเป็น ลืมโชว์วิปเดี๋ยวเราลองโชว์วิปนี่
ของพี่จะราดโชว์เลยไหมคะ
ใช่ใช่
อาจจะราดตรงนี้นะ
นี่ เดี๋ยวพี่ซูมไปนี่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะขยับพาก่อน นี่ โกโก้ โกโก้ข้นมากคุณลูกค้าไม่เหมือนโกโก้ที่อื่นจริงๆดูด้วยตาก็รู้เลยเข้มข้นแรงใครอยากทานโกโก้จากสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วจ้าโอ้ยลาดหกดิเอ้ย <laughs> นี่มาแล้วค่ะนี
ค่ะไป่พ่นไฟ
ไปพ่นไฟต่อจ้ะเติมวิปก่อนนะเรา นี่เขาโชว์มูดก่อนโชว์มูดก่อนนี่มูดน้องเขาทำไว้ให้แบบนี้เลย
ครีมเป็นวิปครีม
หอมมา กเป็นวิปครีมค่ะโปะเข้าไปแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้านี่แบบนี้เลยหอมมาก กลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วถอยก่อน <laughs> น้ำตาลทรายแดงจ้านี่ แบบนี้เลยมาแล้วค่ะปูดอย่างนี้เลยค่ะ พี่ดมตอนนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะดมได้
พี่อยากดมมาขอดมหน่อย ลีลานะหนูอะ
ก่อนจะให้เขาปิดฝาอยากให้พี่ชิม
เอาแล้วไหนหลอดพี่เหรอ
ต่อ
พี่นี่มีมุกพี่ใช้หลอดนี้ก็ได้
ได้ค่ะได้หมดอยากให้ชิมวิปเพราะว่าน้ำตาลแดงข้างในมันจะ
กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะขออนุญาตแป๊บหนึ่งคุณลูกค้า
signature อยู่ คือมันต้องชิมวิปคนก่อนดื่ม
ชิมวิปก่อนค่ะ ชิมวิปคนก่อนดื่ม
ชิมวิปใช่ โอเคค่ะ
โอเคค่ะคุณลูกค้า คือ รับประกันความหอมวิปมาเต็มแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนิดนึงค่ะ
พอเสร็จก็จะมีชิมวิปคนก่อนดื่มนิดนึง
นะคะไข่มุกพ่นไฟไหมคะ
ค่ะที่เราก็จะคน
สองแก้วเลยนะคะเหมือนกันนะคะ
แบบนี้เลย
เป็น80 บาทค่ะ
คน ให้โกโก้กับนมเข้ากัน
เวลาทานนะคะคุณลูกค้าชิมวิปก่อนค่ะแก้วเขาจะเปิดแบบนี้เลย ชิมวิปก่อนชิมวิปก่อน ให้วิปขึ้นจมูกก่อนเนาะ
อยากให้กินวิปดูวิปอร่อย
ชิมวิปเสร็จแล้วก็คนนะคะ คนแบบนี้เลยค่ะ
ลูกค้าเราเพิ่งดื่มตรงปากหมีเลยนะคะ
อ้าวผิดสูตรยังไม่เข้าปากหมีเลยพี่ ถอยกลับไปใหม่ เสร็จแล้วก็คนนะคะคุณลูกค้าคนให้โกโก้เข้ากันแล้วก็ ดูดเลยค่ะ
อร่อย
โกโก้เข้มมากค่ะ
ยำมัทฉะพ่นไฟค่ะ
อ่ะ
เป็นชาเขียวมัทฉะไข่มุกพ่นไฟนะคะ
อร่อยคุณลูกค้าแล้วก็พิเศษจริงๆมีโปรโมชั่นไหมคะ
โทรไปวันแรกแล้วค่ะเปิดร้านวันแรกไปแล้ววันนี้ก็
ยังไม่มีโปร จัดไปแล้วค่ะคุณลูกค้าคุณขวัญ
ไข่มุกพ่นไฟนะคะ
คุณหมิวนะคะ โปรไปแล้วคุณลูกค้า
ชานม
โปรเฉพาะวันแรก <laughs> ประมาณนี้เลยแม่คนดูไม่ยอมหนีน้องเลยนะวันนี้
เป็นชาเขียวมัทฉะไข่มุกพ่นไฟหนึ่งแล้วก็ชานมหมีไข่มุกพ่นไฟหนึ่งแก้วนะคะ
<laughs> จะมาชิมให้ได้เลยใช่ไหมคะ จะมาชิมให้ได้เลยย้ำค่ะคุณลูกค้า
สองรายการ 85 บาทค่ะ
ขออนุญาตกลับมาแบบนี้เลยคุณลูกค้า ต้องมา มีสาขากระจายไปเรื่อยแล้วนะแล้วก็มีที่ทวีกิจเราแล้วคุณลูกค้า ใครจะมาชิมนะคะคุณลูกค้า ก็แล้วก็ที่สำคัญนะคุณลูกค้าใครที่ไม่ชอบหวานมากเลือกระดับความหวานได้เนาะ มี3ระดับเนาะ
ค่ะ
หวานน้อยหวานปานกลาง แล้วก็ปกติใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
หวานน้อยหวานปานกลาง
เพิ่มหวานได้ค่ะ
เพิ่มหวานได้อีกค่ะ
เพิ่มหวานได้เพิ่มหวานได้คุณลูกค้าสั่งได้หมดเลย แบบนี้เลยโอ้โหสดชื่นเลยค่ะเจอโกโก้ไป ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าประมาณนี้ร้านหมีพ่นไฟก็แล้วก็ไข่มุกนะคุณลูกค้าไข่มุกน้องย้ำว่านุ่มละลายปาก แวะมาแวะมาคุณลูกค้านี่ดูต่อดูต่อ แบบนี้เลยค่ะนี่ แบบนี้เลยจ้ะนี่ เขาเด่นตรงที่เขามี brown sugar แบบพ่นไฟแล้วก็ วิปครีมโดยปกติวิปครีมเครื่องดื่มที่เป็นวิปครีมเขาจะบีบใส่เป็นฟอง แล้วความหอมเขาจะไม่เท่ากับเราตีด้วยตีจนเป็นเนื้อมูสแบบนี้ความหอมจะมามากกว่า แบบนี้เลยคุณลูกค้านี่ เรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะนี่ ขายดีมากคุณลูกค้ายังไงคุณลูกค้าที่สนใจเป็นแฟน พันธุ์แท้ของชานมไข่มุกยังไงแวะมาชิมนะคะ ชานมหมีพ่นไฟเหรอชื่ออะไร นี่ ไม่มีใครยอมเอา อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็โดดเด่นด้วย หมีตัวนี้แหละค่ะใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะต้องเซลฟี่นะหมีตัวนี้คุณลูกค้าหน้าตาน่ารัก แบบนี้เลยเก๋ไก่มาก แบบนี้เลยค่ะนี่ ยังไงอย่าลืมแวะมาเซลฟี่นะคะ ร้านหมีพ่นไฟค่ะ จุดรับเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้า ก้มไปแบบนี้ ระวังฟันหมีนะคะ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้คุณลูกค้าอ่ะ น้องแจ้งหมดแล้วนะคุณลูกค้ารายละเอียดของร้านหมีพ่นไฟยังไงแวะมานะคะคุณลูกค้ายังไงแวะมาฝากไว้ด้วยนี่เป็นชาเขียวนี่เป็นชาเขียวโอ้ยหมุนกล้องเกือบไม่ทัน <laughs> ชาเขียวค่ะโปะวิปเข้าไปเลยจ้ะนี่ตามมาตรฐานเขาก็จะให้วิปสองช้อนเนาะกำลังพอดี พัวพัวพัวน้ำตาลไปแล้วจ้ะ พ่นไฟต่อจ้ะ เห็นลูกค้าบางคนชอบถ่ายรูปตอนพ่นไฟไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เลยจ้ะอย่าลืมนะจ๊ะคุณลูกค้าชิมวิปก่อนแล้วก็คนนะคะแล้วค่อยดื่มนะคะ
ที่เท่าไหร่คะ คิวที่9ค่ะ2แก้วค่ะ
คิวที่9ค่ะนี่อ่ะรับหมีจ้ะรับนี่ ระวังหลุดมือนะเนี่ย
บอกอีกด้าน
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะเพิ่งทานวันแรกไหมคะ
ไม่ค่ะเคยทานแล้ว
หรอ
แต่สาขา ข้างนอก
สักข้างนอกใช่ไหมอ๋อ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่เคยทานแล้วแวะมาชิมสาขานี้
อร่อยเขาบอกอร่อย
อร่อยแล้วจ้ะ ก็คือทานแล้วก็อยากทานซ้ำ นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเคยทานแล้ว นี่
ให้ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
มาเราจะไม่ไปไหนเราจะดูลูกค้าเขาจะมาตลอดนะคุณลูกค้าระหว่างน้องถ่ายทอดสด Live อยู่นี่ก็มาเรื่อยๆนะเป็นระยะระยะ กำลังจะเริ่มตี mood ใหม่ละ
สั่งได้นะคะ
นี่ กำลังจะเริ่มตี mood ใหม่ ก็คือ mood ก็ทยอยตีเรื่อยๆตีไปเสิร์ฟไป
ค่ะ
ไข่มุกก็เหมือนกัน
จะไม่ทำค้างไว้แล้วจะ
ต้มไปขายไป
ไข่มุกก็จะไม่ค้างวันก็คือวันต่อวัน
ก็ทยอยทยอยเพราะฉะนั้นใครที่อยากทานจริงๆไข่มุกจะเริ่มหมดกี่โมงนะ เมื่อวานหมดกี่โมง
ใช่จะมาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆค่ะไข่มุกเราต้มเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อยๆเนาะ อ๋อต้มเรื่อยๆต้มเรื่อยๆ
สั่งได้นะคะ
สั่งได้ค่ะ ดูเมนูก่อนได้ค่ะ
มาเลือกก่อนครับดื่มอะไรดีครับ นมสดมีครับนมหมีมีครับ ประมาณนี้เลยคุณลูกค้า ก็ น่าจะจบแล้วนะคุณลูกค้ารายละเอียดประมาณนี้เลยร้านหมีพ่นไฟร้านหมีพ่นไฟ ลาแล้วเนาะครบถ้วนแล้วนะอ่ะย้ำ ชาเขียวนะคุณลูกค้าหนูย้ำเลยนะชาเขียวก็เป็นชาเขียวแบบชาเขียวเลยนะชาเขียวแท้
ชาเขียวมัทฉะ
หอม ชาเขียวมัทฉะแท้คุณลูกค้ายังไงมาชิมหรือจะเป็นโกโก้โกโก้ก็เป็นโกโก้นำเข้าเข้มข้นเลย แล้วก็ signature ที่ขายดีที่สุดก็คือชานมหมีเนาะแล้วก็ไข่มุก นุ่มมากนุ่มมากนุ่มใช้คำว่านุ่มละลายในปากคุณลูกค้ายังไงแวะมาชิมได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบ 10:30 นลาไปก่อนคุณลูกค้าเดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายโมงครึ่งวันนี้น้องจะพาไปในส่วนของเคาน์เตอร์กีฬารถกางเกงชั้นในคุณสุภาพบุรุษลด 50% ในรอบศตวรรษเลยค่ะไม่เคยลด แรงขนาดนี้นะ ใครกำลังมองหา คุณสุภาพบุรุษอยากได้กางเกงชั้น I send you message <laughs> Mr. Jimmy โอเคโอเคใครสวัสดีมิสเตอร์จิมมี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่ชมอยู่นะคะก็ยังไงฝากติดตามต่อนะคะช่วงบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวพบกับกีฬารถต่อค่ะชุดชั้นในคุณสุภาพบุรุษลด 50% ในรอบศตวรรษทศวรรษเลยค่ะ โอเคค่ะลาไปก่อนนะคะวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะลาท่านผู้ชมหน่อยเร็วมา แป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงอ่ะ นี่สวัสดีค่ะเอากล้องหน่อยเร็วนี่ทาน
บ๊ายบายก่อนนะ
ครั้งแรกไหมคะเนี่ย ทานครั้งแรกไหมคะเพิ่งทานครั้งแรกไหมคะ
ค่ะใช่
อ๋อเพิ่งมาชิมเลยนะนี่อ๋อ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนแล้วบ๊ายบายด้วยแล้วอุ้ยเขินเขินเขินเอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคยังไงเจอกันใหม่นะคะเจอกันใหม่กับไลฟ์สด Taweekit Supercenter ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ